โอเคกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พวกผม TORUN TH นะวันนี้เขาจะมารีวิวสคริปต์ GUNNA HUB นะครับผมเป็นสคริปต์ล่าค่าหัวนะครับฟาร์มล่าค่าหัวนะอ่านั่นแหละ อย่างก่อนไปรีวิวก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยไปอ่ะมาเจอกันในเกมที่เรียบร้อยนะครับผม อ่า อย่างอื่นก็น่าจะเป็นอ่าตามที่เรา ฟาร์มล่าค่าหัวนะผมก็คือต้องรี stat นะแล้วก็อัพเป็นอ่ากันนะผมแล้วก็ ซื้อ อ่าพวกปืนนะผมซื้อปืนมา ผมจะใช้เป็นคาบูชะนะผม ก็คือคาบูชะมันจะยิงรัวกว่านะนะ แต่ถ้าเป็น run โปรแล้วไงมันก็รัวกว่าเลยแม่ง reload มันก็ยิงได้นะอ่าแล้วก็อย่าใช้ผลโลเกียนะผมให้เป็นใช้ผลที่ไม่ใช่โลเกียนะเท่าที่ผมไปดูมานะแต่ผมแม่งเป็นผลโลเกียใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นผลโลเกียแหละให้ผมไปรีวิวให้ดูเฉยๆนะ ผมยังไม่ได้ฟาร์มผมไปคิวเลยอ่ามาละนี่นะผมจะมีอ่า main bounty นะใช่ป่ะผมอ่านถูกใช่ไหมเนี่ย อ่าแล้วก็ start farm นะผม อ่ะ start farm hop ก็ได้นะแบบมันจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะพอนี่เสร็จ เราก็ปล่อยไปเลยนะผม เปิดเป็น import skill ก็ได้นะอ่าถึงคนแล้วผมก็จะยิงแบบนี้นะ เห็นไหม มันก็จะล็อกให้เลยนะผมถ้ามันยิงเราไม่เข้ามันก็จะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะ จะเปลี่ยนจนก็ที่อ่าเป็นตัวที่ยิงเข้านะผม ผมก็ไม่แน่ใจที่ยิงไม่เข้าผมน่าจะไม่ได้เปิดไอ้อะไรวะ พี วี พี นะ ผมผมผมแม่งเล่นไม่เป็นนะเอาง่ายๆเขาให้ผมมารีวิวผมก็รีวิวอะ ผมแม่งใช้ไม่เป็นหรอกฟังก์ชันอะ แต่ว่าเห็น hub ไอ้อะไรวะเจ้าของ hub เขาฝากผมมาบอกว่าถ้าใครตามมาจากอ่าตามมาจาก TORUN นะครับผมก็สองคีห้าสิบนะผมหารกับเพื่อนได้นะก็คือลดไปเยอะเลยนะผมก็ คูณคณิตศาสตร์ผมก็ไม่เก่งนะสองคีห้าสิบตอนแรกคีละสี่สิบห้านะ อืมตอนแรกหนึ่งคีสี่สิบห้าแต่ตอนนี้สองคีห้าสิบเห็นไหมถูกแบบครึ่งของครึ่งอ่ะ นี่เห็นไหมดูดิ เนี่ยมันยิงให้ละแบบมันตามเลยนะ นี่เห็นไหมมันก็ฆ่าเลยนะไอ้หนุ่ม นี่ดูดิเห็นปะมันฆ่าเลยนะเนี่ย หนีไม่ได้เลยหนีไม่พ้น ต้องออกเซิร์ฟอย่างเดียวนะ แล้วมันก็จะวนวนวนมาฆ่าให้นะผม นี่ฆ่าตายดูตายแล้ว แหละเรียบร้อยครับ ที่นี่คนไอ้นี่คนนะวิผมพูดคำหยาบ ผมติดเหลืองแน่คลิปเนี้ย ดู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  ตายตายตาย ไม่รอดครับเนี่ยขึ้นสกอร์แล้วเห็นไหม มันก็จะวนคนไปเรื่อยนะแล้วก็ next คนได้นะ next player ได้แล้วก็เปิด ฟังก์ชันล่างได้นะ infinite นู่นนี่นั่นนะผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยจะออกเออผมเอารหัสหลักมาเลยนะเนี่ยเพราะว่ารหัสรองมันมี fragment ผมซื้อคาบูชามาใช้ไม่ได้ก็ที่แนะนำก็คือคาบูชานั่นแหละครับผมก็คือ อ่าสคริปต์นี่นะ ก็คือไม่ต้องไปซื้อแยกก็คือสคริปต์เดียว แค่เปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวผม อ่า มันจะมีสคริปต์ ตรงนี้เป็นเห็นไหม พี วี พี mode เห็นไหมตรง G script mode เนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะ G script mode เป็น full นะผม ก็คือเปลี่ยนจาก full เป็น พี วี พี mode ก็ฟาร์มล่าค่าหัวได้แล้วนะ นี่เหี้ยโคตรเจ๋งอ่ะ แค่ห้าสิบบาทนะ ไม่ไม่สี่สิบห้าเออสี่สิบห้าบาท แต่ถ้าสองคนแล้วก็บอกมาจาก TORUN อ่ะ ได้สองคนห้าสิบ อืมสองคนห้าสิบ ไม่สองคนดิสองคีห้าสิบเออ หารกันได้นะ เออ ถูกยิบหาย คิดไม่แบบเหมือนแทบแทบแถมฟรีอ่ะ อีกคีหนึ่งห้าบาทคิดดูดิ สคริปต์ห้าบาทอ่ะ โอ้โห คุ้มอ่ะโคตรคุ้มอะครับ นี่นะ ดูดีดูดีเห็นไหม นี่ วิอะไรอะผลพระสามตัวสู้กัน โอ้ ไอตีนโตไหนยิงยิงตาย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 นั่นน่ะ ตายนั่นน่ะ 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 เกือบตายนั่นน่ะผมไม่แน่ใจว่ามันบางตัวมันก็ยิงไม่ตายนะ ไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไร ผมอาจจะไม่ได้เปิดอะไรสักอย่างหรือทำอะไรผิดสักอย่างอะเพราะตอนแรกแม่งมันไม่ยิงใช่ไหม ผมก็ว่าทำไมตอนแรกผมยังไม่ได้ซื้อปืนมาเลย ผมก็งงว่าทำไมมันตีแล้วมันไม่โดน อ๋อ มันต้องใช้ปืน ผมไปใช้ นี่ Midnight Blade มันก็มันก็ตีแต่มันไม่โดน ผมก็งง อ๋อ ต้องใช้ปืน นี่ดูนี่นี่ ขโมยเรือผมผมรู้เลย ไม่ใช่มันซื้อเอง อ่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ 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 แล้วก็อย่าลืมไปซื้อเยอะนะครับ ลิงก์ดีข้างล่างนะผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับ